ใครสนใจเติมเกม LINE Rangers ราคาโคตรจะถูกนะครับทุกคนนะร้าน MARU SHOP นะครับราคาถูกกว่าในเกมถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับทุกคนนะผมการันตีเลยครับร้านนี้เติมถูกเติมง่ายปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับทุกคนใครที่เติมแล้วนะครับฝากบอกมาจากช่อง RGRangers ด้วยนะครับทุกคนนะขอบพระคุณมากๆเลยนะครับโอเคนะครับทุกคนอยู่ผม RGRangers นะครับก็คือคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแบบสอนนะครับสอนหาแบบของในป้ายเหลืองนะครับทุกคนว่าแต่ละอย่างอ่ะผมหายังไงนะครับโอเคคลิปนี้ผมก็จะมาอ่ะเอาเป็นว่าไม่ได้สอนแล้วกันเป็นว่ามาแนะนำนะครับโอเคมาครับทุกคนสำหรับวิธีการอ่าหาเอาอย่างแรกคือเป็นหาตังค์นะครับป้ายเหลืองก็คือมันจะมี option เสริมนะครับเยอะกว่าป้ายเอ้ยป้ายแดงดิป้ายแดงมันก็จะมี option เสริมเยอะกว่าป้ายเหลืองแน่นอนนะครับเพราะว่าป้ายเหลืองมันไม่สามารถเล่น stage วิ่งได้นะครับทุกคนนะแต่ว่าป้ายแดงอ่ะมันสามารถเล่นได้และเราก็หาเหรียญได้แบบได้ง่ายครับทุกคนเพราะว่าแบบเราวิ่งมันก็จะได้เหรียญเยอะนะครับทุกคนนะแต่ว่าแต่ว่าป้ายป้ายเหลืองอ่ะมันจะไม่สามารถวิ่งได้และเราก็ต้องเอาอ่ะเพชรกิวอ่ะไปแลกเอาเหรียญอย่างเดียวมีทางเดียวเลยครับไม่งั้นก็ขายของขายกงขายเกียร์ขายอะไรอ่ะก็ประมาณนี้ครับทุกคนนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผมขออัพนี่แป๊บของแม่งเต็มว่ะโอเคคือเทคนิคมันหาเงินของป้ายแดงมันก็จะง่ายหน่อยนะครับก็คือเล่นเล่นทางด้านของ stage วิ่งนะครับเล่นเข้าได้ยังวะเนี่ยเดี๋ยวขออัพให้มันชัวร์ๆก่อนเดี๋ยวผมพาไปดูครับทุกคนว่ามันได้เหรียญเยอะขนาดไหนนะครับใน stage วิ่งนะอันดับหนึ่งคือ stage วิ่งนะครับในการหาเหรียญนะอันนี้ผมยังไม่ได้วิ่งเลยนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูเหรียญกันก่อนนี่ตรงนี้ก็จะได้เลยหกแสนนะครับแค่วิ่งหนึ่งพันนะเราได้แล้วหกแสนครับตรงนี้มาอีกหกพันได้อีกหกแสนนะหมื่นห้าได้อีกหกแสนเจ็ดแสนห้าครับสามหมื่นนะนี่ครับสี่หมื่นห้าก็ได้เจ็ดแสนห้าไล่มาเรื่อยๆครับทุกคนเริ่มเยอะแล้วนะถ้าเราวิ่งอ่ะต่ำๆเราก็วิ่งประมาณเฉียดๆมันแล้วแต่ไอดีอยู่ทุกคนถ้าจะวิ่งจริงๆก็เอาต่ำๆสักห้าแสนได้ปะเออสักห้าแสนน่าจะถึงอยู่นะได้ห้าแสนนะครับเราก็จะไปลุ้นเอาตรงนี้อีกตรงไหนมาของรางวัลจัดอันดับอ้าวไม่มีเหรอวะจำไม่ได้ปะดูตรงไหนวะทุกคนอ๋อถ้ายังไม่วิ่งมันจะไม่ขึ้นเหรอโอเคเดี๋ยวผมเอ้ยเดี๋ยวไม่เป็นไรช่างมันแล้วกันถ้าผมวิ่งอ่ะผมต้องจัดทีมก่อนเดี๋ยวแต่ว่าผมยังผมยังผมขี้เกียจจัดครับทุกคนโอเคอันดับหนึ่งก็จาก stage วิ่งแล้วกันนะครับอันดับหนึ่งอันดับสองนะครับทุกคน basic เลยที่ผมเคยสอนไว้ในป้ายเหลืองนะครับก็คือตรงนี้นะครับทุกคน อ่ากดคำว่าเพชรก่อนปุ๊บ เหรียญนะครับนี่ตรงนี้เลย ตรงนี้เลยครับทุกคน หนึ่งพันนะครับ หนึ่งพัน เหรียญกิลนะครับได้จะได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับเนี่ยคือป้ายเหลืองต้องตรงนี้เท่านั้นเลยนะครับถึงจะคุ้มนะถ้าเราไปขายตัวขายอะไรมันก็อาจจะไม่คุ้มนะครับ ก็คือต้องตรงนี้ที่เดียวเลยนะครับป้ายเหลืองนะแต่ว่าป้ายแดงก็คือตรงนี้จะเป็น option สองแล้วกันนะครับ option แรกก็ผมแนะนำให้ไปวิ่งดีกว่าอันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องแลกก็ได้ครับ ก็เอาไว้ทำอย่างอื่นก็ได้นะครับ โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูอันดับต่อไปเลยครับอันดับต่อไปก็คือตรงนี้ครับเอาผิดผิดผิดทีมดิ ก็คือขายตัวนี่แหละฮะทุกคนไม่ใช่ขายขายตัวผมนะขายตัว Ranger นะไม่ใช่ขายตัวนะ โอเคครับนี่ประมาณนี้ครับทุกคนสามอย่างในการหาเหรียญนะครับ โอเคนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเราพาไปดูเลยว่าเทคนิคการอัพเนี่ยพวกเนี้ยขึ้นเป็นร่างอ่าขั้นสูงทำไงร่างขั้นสูงคือร่างของอ่า ultra ครับทุกคนร่าง ultra มันแต่ละตัวมันจะไม่เหมือนกันนะผมบอกเลยนะ บางตัวก็ต้องใช้เพชรอ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเข้าไปดูตัวนี้ไม่แน่ใจว่าใช้หรือเปล่านี่นี่นี่เพชรตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมมาไปดูนะว่าวิธีที่ผมหาทำยังไงส่วนมากก็คนที่เล่นป้ายแดงก็จะชอบเติมมันใช่ไหมแต่ว่าผมมีวิธีครับ แต่ก็จะต้องสิ้นเปลืองนิดนึงแล้วกันนะครับทุกคน มาพามาดูเลยครับตรงนี้ครับทุกคนนะ ตรงนี้เลยครับทุกคน หนึ่งครั้งต่อหนึ่งอันหนึ่งวันนะครับ แค่นี้ต้อง มีความอดทนสูงมากเนี่ยทุกคนได้แล้วคือต้องอดทนสูงสูงมากจริงๆครับทุกคนเอ้ยอันนี้ก็อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว โอเคครับทุกคนมีที่นี้ที่เดียวเลยครับทุกคนผมบอกเลยคือแบบ ข้อจำกัดมันเยอะมากจริงๆอะครับการที่คุณจะมาเล่นป้ายแดงอะผมบอกเลยนะ จริงๆครับมันแบบยากจริงๆนะและอ่ามีอะไรอีกวะที่ ต้องทำในป้ายแดงอะ อ่าการหาขนนกก็เล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็มาเองครับทุกคนขนนก เราแต่มันจะได้น้อยอ่ะสี่สิบเก้าเองตันตันแค่สี่สิบเก้านะ เลเวลป้ายแดงเก้าสิบเก้านะครับขนนกตันได้แค่สี่สิบเก้านะสูงสุดนะ โอเคครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะครับว่า สิ่งที่จะทำอ่ะ ในแต่ละหนึ่งวันเราควรทำอะไรบ้างนะครับ นี่ครับกดตรงคำว่าภารกิจเลยครับทุกคน อ่าไอตรงเนี่ยสามอันที่ขึ้นอยู่ตอนเนี้ย stage หลัก stage พิเศษ stage จุติคือเราห้ามเล่นเลยนะครับทุกคนนะสิ่งที่เราจะเล่นได้คือเนี่ยครับสี่อย่างนี้ครับผสม Ranger แปรรูปคริสตัลแล้วก็ เล่นโหมด พี วี พี ครับทุกคนโอเคครับ เดี๋ยวเราไปแปรรูปคริสตัลกันก่อนเลยครับทุกคนสี่อย่างนี้เท่านั้นครับเราผมผมบอกเลยว่าป้ายเหลืองเก็บไปเรื่อยๆครับทุกคนเอ้ยโอ้โหป้ายเหลืองนี่แหละป้ายแดง ป้ายแดงดิเก็บไปเรื่อยๆครับทุกคนแบบชิวๆเลยเราไม่ต้องรีบครับทุกคนเล่นป้ายแดงคือ ถ้าคุณจะรีบ ถ้าอยากโหดเร็วจริงๆเติมครับสถานเดียวเลย ถ้าคุณใจไม่เย็นพอก็เติมเลยครับ แต่ว่าเราโอ้แต่แบบใจเย็นไม่เย็นไม่เกี่ยวครับทุกคนถ้ามีงบอะมันต้องมีงบด้วยไง เออแต่ว่าเราแบบเล่นสายฟรีไง แต่ผมไม่ได้สายฟรีหรอกนะไอดีนี้นะ คือไปซื้อมาครับคือ อี พี ย้อนกลับไปดู อี พี หนึ่งได้เลยนะ เอ้ยผมลืมคลิปคลิปนี้ อี พี ไหนวะช่างมันแล้วกัน <laughs> ผมจำไม่ได้โอเคมาครับเดี๋ยวมาตี พี พี กันเลย ทำได้แค่นี้จริงๆนะครับสี่อย่างนี้ที่จะทำประจำวันเลยเอ้ยห้าอย่างดิตี guild war ด้วยแต่วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับก็คือตีกิวเอ้ยวันวันเออวันจันทร์เนี่ยตี guild war ไม่ได้นะครับทุกคนต้องรอตอนนี้ผมอัดตอนห้าทุ่มของวันอาทิตย์นะมันเป็นรอบของวันจันทร์แล้วครับทุกคน คือต้องรอตอนเช้านุ่นให้มันปลดล็อกถึงจะไปเล่นได้นะครับสำหรับกิวกิวอ่าตี guild raid นะ อันนี้ พี วี พี ครับทุกคนเราผมบอกเลยว่าถ้าคุณจะเล่นป้ายแดงป้ายเหลืองเนี่ย คือห้ามเจอตัวบินเด็ดขาดไม่ว่ามันจะเลเวลร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบเออ หรือว่าเลเวลเท่าไหร่ก็ตามผมไม่แนะนำเลยเพราะว่าป้อมคุณเนี่ย โดนเคาะแค่สองสามทีคือเละครับผมเคยผมประมาทและโบบินครับผมไม่เอาตัวกันบินไปเละเลยครับ ไม่ถ่วงไปถ่วงมาไม่ตีบ้านตีบ้านผมอะสองทีแตกเลย โอ้โหจบบ้านไม่ได้เลยครับทุกคน โอเคครับพยายามพยายามอยู่ <laughs> โอ้โหเล็มจะอึดมากไปไหนวะเนี่ยอย่าบอกนะว่าโดนสวนอะไม่เอานะ ดันมาถึงขนาดนี้แล้วโดนสวนมันจะอ่อนเกิน มันก็อ่อนเกินถ้าโดนสวนนะ โอเคครับเรียบร้อย ลีกก็ผมก็จบประมาณเพชรสองนะครับลีก ตอนนี้ผมดอง ruby เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ruby แต่ตอนนี้เพิ่งถึงสี่ร้อยยี่สิบเอ็ดเองครับทุกคน แต่เราไม่รีบครับเราสายชิวครับทุกคน เล่นชิวๆไปไม่ต้องรีบร้อนอะไรไป คือต้องแบบต้องชิลเท่านั้นนะทุกคนถ้าไม่ชิลก็ไม่ได้ครับเพราะว่าเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไม่ชิลนะครับเราต้องชิลอย่างเดียวนะ ถ้าไม่ชิลเราจะไปเปิดมั่วซั่วครับทุกคนเละครับ ไปครับทุกคนใช้ความอดทนในการเล่นเกมนี้นะครับทุกคน หรือใครจะเปิดก็ได้ครับทุกคนผมไม่ได้ว่านะอันนี้ผมแบบ ผมจะดองแบบจริงจังเลยนะ ตอนนี้ผมดองอยู่สาม ไอ ดี นะครับ ไอ ดี หลักเผื่อใครยังไม่ได้ดูนะครับซีรีส์ผมมีสามซีรีส์นะตอนนี้นะ มีซีรีส์ ไอ ดี หลักดอง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ruby นะครับแล้วก็มี ไอ ดี ป้ายแดงครับดอง เจ็ดพัน บี้แล้วก็ ไอ ดี ป้ายเหลืองดอง ดอง เจ็ดพัน บี้เหมือนกันนะครับป้ายเหลืองตอนนี้ได้ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วนะ คือสุดอยู่นะป้ายเหลืองนะ ได้ หนึ่งพันห้าร้อย ruby แล้วนะครับป้ายเหลือง ไม่ธรรมดานะ โอเคครับพยายามจบบ้านให้ได้อยู่นะคลิปนี้อาจจะไม่ได้ยาวมากนะครับทุกคนนะปกติผมอัดคลิปซีรีส์เนี่ยโอ้โหผมจะอัดอัดยาวมากเลยนะครับทุกคนนะแต่คลิปนี้ก็คือง่วงนอนครับ ง่วงนอนเลยครับคือคลิปนี้ <laughs> ง่วงนอนครับ ก็อีกสักเกมหนึ่งแล้วกันนะครับทุกคนผมจะไปแล้วนะ ก็ประมาณนี้ครับทุกคนผมถ้าเออถ้าใครอยากให้ผมแบบสอนอะไรยังไงก็บอกเทคนิคอะไรยังไงก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพยายามอ่านเฮ้ยผมก็อ่านผมอ่านทุกคอมเมนต์นะผมบอกเลยนะ บางคลิปก็ไม่มีคอมเมนต์ก็แบบคนคนคอมเมนต์ก็ไม่ได้เยอะผมก็อ่านทุกคอมเมนต์นะครับแต่บางคอมเมนต์อาจจะไม่ได้อ่านนะครับทุกคนนะเพราะว่าแบบ เขาแบบ มันมันเหมือนแบบมีคอมเมนต์มาทับอะไรแบบนี้แล้วผมหาไม่เจอไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ ผมไม่รู้ว่าคอมผมมันเป็นอะไรไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันครับ โอเค รอบนี้เกียร์ออกยากมากครับทุกคนผมบอกเลย คือออกยากจริงๆอ่ะ สุดสุดจัดอะเกียร์ ออกโคตรยาก ขวนเขินอะไรก็ไม่ออกเลยแม้กระทั่งเกียร์หกดาวก็ไม่ออกอะ <laughs> หนักจริงครับรอบนี้คือไม่ไหวอะตัวก็กาก Ranger ก็ออกยาก สุดจัด เดือนนี้ โอเคจบจบเกมไปจะได้จบจบไป โอเคครับเรียบร้อยครับเดี๋ยวผมจะมาอ่าต่อไปอัดเป็นซีรีส์ป้ายเหลืองนะครับเดี๋ยวรอกันก่อนนะ โอเคครับทุกคนก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ